บินมาอย่างยิ่งยวดครับทุกคนครับบินมาอย่างยิ่งยวดและยังไม่ถึงครับทุกคนครับ และไอ้จุดมันจะหายไปทำไมเออโชว์ตลอดไปซิจุด อืมมาถึงแล้วครับทุกคนครับ และตรงนั้นก็มีอะไรไม่รู้ก้อนกลมๆอยู่ครับทุกคนครับ มีท่านอยู่มีท่านอยู่
就是这里了吗？
นี่คือกลไกอะไรอ่ะ
啊，前面那个机关是……
อืมในกลไกข้างหน้าน่ะ
就当做是
ถือซะว่า
可以复现雷电将军招式的法器吧。
มันคือสื่อเวทที่สามารถ
我凭着记忆制作的。
สร้างการเคลื่อนไหวของโชกุนไรเดนได้ละกันนะนะ
如果他的武艺没有退步的话，
ฉันสร้างมันขึ้นมาจากความทรงจำและถ้าศิลปะการต่อสู้ของเธอไม่ลดถอยลงหรอกกะ
能提前摸索好他的出招路数，
อืม เราสามารถวิเคราะห์การเอาวิชาต่อสู้ของเธอและสามารถ
并找到应对策略的话，会有很大帮助的吧。
เตรียมตัวเพื่อรองรับล่วงหน้าได้ยังไงล่ะมันจะช่วยได้มากเลยนะจะบอกให้
你去试着不要被那些招式打到吧，
เธอลองพยายามไม่ให้โดนท่าเหล่านั้นซัดร่วงลงไปแล้วกันนะนะถ้ายังไงเธอเองรอดตายจากสิ่งนี้มาได้เธอก็น่าจะรอดตายจากโชกุนได้ยังไงล่ะเออ
毕竟从他手中死里逃生过一次，估计难不倒你们吧。
แหม โอเคครับทุกคนครับมาลองทดสอบดูนะทุกคนนะเริ่มการท้าทาย อะไรวะโอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะจะมาคุยโอ้โห
怎么会？
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดีๆมันบึ้มบึ้มบ้าบึ้มบ้านี่คืออะไรโอ้โห ไม่รอดอย่างเงี้ยฮิว
无礼的家伙，
โอ้ยโดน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 ทุกดอก
能跟上节拍吗？
โดนทุกดอกครับทุกคนครับโอ้โห รอดมาหนึ่งดอกละรอดมาด้วยโล่ครับทุกคนครับ และโล่รอดรอดอ๋อมันจะมีวงวงวงทุกคนสังเกตวงครับทุกคนครับเดินวนไปรอบๆครับโอ้วงใหญ่ครับทุกคนครับวงสามทีแล้วจะเป็นวงใหญ่ครับทุกคนครับโอเควงสามทีแล้วจะเป็นวงใหญ่แล้วก็เป็นดาบครับทุกคนครับ
我会保护大家。怎么会？
ดาบสองทีครับทุกคนครับ โดนทุกดอกล้มเหลวจัดจัด ล้มเหลวจัดจัด มา มา มาเลยมาเลยวงใหญ่ มาเลยอยู่ขอบขอบไว้ อยู่ขอบขอบไว้วงเล็ก สบายมาก วงเล็กมา วงเล็กมา วงใหญ่โอ้ยสบายมากครับมันไม่นับทุกคนมันไม่สามวงติดกันเอออยู่ขอบขอบไว้ก็เพียงพอครับหนึ่งดอกครับทุกคนครับโดนไปแล้วครับ
热情还不够。
หนึ่งดอกโดนไปแล้วครับห้ามถูกโจมตีถึงสิบครั้งครับทุกคนครับโอ้โหโดนไปสามครั้งแล้วโดนไปสามครั้งโดนสี่ครั้งแล้ว no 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 ทุกเร็วกว่านี้เปลี่ยนเป็นตัวอื่นนี่เป็นเทงงูดิเออเหมือนอายากะมันแบบสไลด์ช้า อืม เทงูดีกว่าเนี่ยเออเทงูดีกว่าเออเดี๋ยวไม่โดนเห็นไหมล่ะเอออ่ะโดนจนได้เดี๋ยวเลือดน้อยด้วยตัวนี้เลเวลน้อยไปนิดนึง เออเรียบร้อยครับทุกคนครับ รอดครับหลีกเลี่ยงอย่าให้ถึงตายครับทุกคนครับเออเออไอ้ท่านี้ท่านี้ยังไงวะ อันเนี้ยเคยเจอครับทุกคนครับอันเนี้ยต้องทำลายเออรอดครับทุกคนครับอ๋อต้องทำลายเออชนะได้จริงๆด้วยอ๋อ ทุกคนพี่รู้แล้วไอ้ท่าที่มันผนึก skill เราครับเราต้องทำลาย fragment อืม ใช้น้ำแข็งทำลายจะเร็วมากนะทุกคนนะ
啊，
โอ้ยเป็นการฝึกที่ไม่เลวเลยเนี่ย
可真是好好锻炼了一番呢。
ยากเหมือนกันยากยากมันไม่ง่ายงั้นหรอก
话说回来，玄子，你为什么知道这么多有关雷电将军的事？
ว่าไปแล้วเนี่ยทำไมคุณถึงรู้เรื่องเกี่ยวกับไรเดนมากขนาดนี้เนี่ย
哎，你问我吗？
เออถามฉันเหรอ
可能因为
เอออาจจะเป็นเพราะว่า
我就是雷神眷属吧。
ฉันก็คือ คนสนิทของเทพเจ้าสายฟ้านะมั้ง
哎，
อ่ะ
类似特瓦林和巴巴托斯的关系那样吗？
คล้ายๆกับดารินกับบาบาตอสอย่างนั้นเลยเหรอ
还真是看不出来。
ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย <laughs> ฟังดูแล้วก็เหมือนว่าพวกเธอจะสนใจรูปลักษณ์ของจิ้งจอกสาวของฉันมากกว่าสินะอ่าอยากเห็นอยากเห็น
那听上去，你们对我狐狸小姐的模样更感兴趣。啊，
ฝันไปเถอะฉันไม่แปลงร่างให้เธอดูหรอกเอ้ยตัวนี้คือเทพจิ้งจอกอย่างนั้นเหรอ
想得美啊！
เราต้องได้ทุกคนพี่บอกเลยว่ายาเอะเราต้องเปิดเอายาเอะให้ได้
其实奇怪的地方并非我的身姿，
อืมความจริงแล้วแล้วก็สิ่งที่แปลกนะไม่ใช่ท่วงท่าของฉัน
而是我与他已经不再相见了，
แต่เป็นส่วนที่ฉันกับโชกุนน่ะไม่ได้เจอกันอีกแล้วมากกว่าไม่ใช่หรือไง
不是吗？永恒不变的国度，
อืมดินแดนเป็นนิรันดร์และไม่เปลี่ยนแปลง
是我与他共同的梦想，
คือความฝันที่ฉันจะมีร่วมกับเธอ
但我并不认为
แต่ฉันน่ะไม่คิดว่าที่นั่นจะหมายถึงการหยุดนิ่งที่สมบูรณ์เหรอนะ
那意味着完全的静止。从某个时刻开始，
อืม ตั้งแต่ช่วงหนึ่งเป็นต้นมา
他便走上了我愈发难以触及的道路。
เธอได้เริ่มเดินบนเส้นทาง เอ่อ เป็นเรื่องยากสำหรับฉันที่จะ ไปคือเอ่อตามเธอไปจนถึง เอ่อ ไอ เอ่อ หมายถึงว่า ตอนที่เธอเริ่มนะ ทุกคนนะ ที่จะเริ่ม แผนการที่จะนำไปสู่ความมั่นคงอย่างถาวรเนี่ย เออ น้องก็ไม่สามารถจะเดิน ตาม น้องไอจังทันครับ แล้วก็เลย ถูกทอดทิ้งอยู่ข้างหลัง
在引踏入一心净土之前，
เออในช่วงเวลาก่อนที่ไอจังจะเข้าสู่ดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์น่ะ
并没有与我道别。
ก็ไม่ได้บอกลาอะไรกับฉันเลยด้วย
或许是一厢情愿吧。
บางทีเนี่ย อาจจะเป็นการคิดเพ้อฝัน
我想，这也是他所认为的
ฉันก็คิดว่าสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นหนทางที่จะรักษามิตรภาพไว้ตลอดกาล
让友谊保持永恒的方式。不去道别，
อืม ไม่บอกลาและไม่เจอหน้ากันอีก
也不再见面，
ความสัมพันธ์ระหว่างเราก็จะถูกเก็บรักษาไว้ตลอดไป
我们之间的关系便恒久的维持在当年的模样。
อย่างน้อยก็ในใจของเธอเธอคงคิดอย่างนั้นละมั้ง
至少在他心里是这样想的吧。
อืม แบบนี้ไม่ยุติธรรมซะเลยนะ
既然已经踏上了两条截然不同的永恒之路，
ในเมื่อความก้าวเดินบนเส้นทางของเธอน่ะเออ
我可以继续维持现状，
และทั้งสองสายต่างกันโดยสิ้นเชิง
也可以选择不计代价的将他带回正轨。
ฉันก็ไม่สามารถรักษาสภาพเป็นอยู่แบบนี้ต่อไปได้ มันก็ เอ่อ สามารถเลือกที่จะพาเธอกลับมายังเส้นทางที่ถูกต้องโดยไม่สนว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามอ๋อนี่เธอจะพาไอจังกลับมาโดยไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตามอย่างนั้นเหรอ
如今我选择后者，
ตอนนี้ฉันเลือกอย่างหลัง
正因为
เพราะว่า
如果遁入一心净土
การหนีเข้าไปในดินแดนแห่งใจบริสุทธิ์
是他对永恒的一意孤行，
คือหนทางแห่งความมั่นคงตลอดไปสำหรับเธอแล้วก็ ถ้างั้น
那把他从自我的世界里揪出来，
การดึงเธอออกมาจากตัวตนของเธอ
便是我
ก็คือวิธีการของฉันในฐานะ
作为永恒的眷属的践行。
คนสนิทที่เป็นนิรันดร์ยังไงล่ะ
神子小姐
อืม เพื่อนกันตลอดไปเออ
是个很好的朋友呢。
ต้องไม่ทอดทิ้งกัน เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะทุกคนนะ เออ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเขาจะต้องช่วยไอจังออกมาจากโลกมืดนั้นให้ได้ครับทุกคนครับ
不过是为了方便你们理解我的计划，才把这些知会你们，可别得意忘形了。
เพื่อให้พวกเธอเข้าใจแผนของฉันได้ง่ายขึ้นนะ ฉันถึงได้บอกพวกเธอนะในเรื่องพวกนี้นะ อย่าเป็นทำเป็นได้ใจนักล่ะ
好了，聊天到此为止，
เอาละ ได้เวลาของการฝึกซ้อมต่อต้านโชกุนรอบที่สองแล้วนะนะ
是时候进行反雷电将军训练第二期了。
原来还有呀！
อืมยังมีรอบสองด้วยเหรอ โอ้ทุกคน มีรอบสองด้วยครับ แบบนี้เราค่อยมีกำลังใจในการพาน้องไอจังกลับออกมาด้วยอ๋อรอบนี้ต้องมีสัตว์ประหลาดด้วย
你
เออ รอบนี้ต้องมีสัตว์ประหลาดเพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำแข็ง ป้องเข้าไปครับทุกคนครับต้องสู้ไปด้วยแล้วก็หลบไปด้วย
失礼了。
นั่นเองหลบครับทุกคนครับ ไม่ยากเลยสำหรับสเต็ปของเราว่ายหนีครับทุกคนครับว่ายหนีแล้วก็ปั๊บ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 แล้วก็หนีครับทุกคนครับหนีก่อนหนีก่อนระวังไอ้เสานั้น เออน่ะเห็นไหม นี่ยังไงล่ะจัดการศัตรูไปได้สามตัวแล้ว
雪纷飞，
ต่อไปแล้วก็
打起精神来哟！
ไอ้เจ้าพวกนี้อย่างนั้นเหรอ นี่ได้
拿下！
ใช้เท้าไปตายไปเลยหลบไปครับทุกคนครับโอ้โหโดนวงครับทุกคนครับ เข้าใกล้ไม่ได้ ห้ามเข้าใกล้เลยเด่นโชกุนเหรออืมแล้วอยู่ข้างนอกตี มันจะสู้ได้ยังไงเรา เออ มันจะสู้ได้ยังไงแบบเนี้ย
起舞吧！
สามตัวผ่านไปครับทุกคนครับสามตัวผ่านไป
嘿，
จังหวะดีครับทุกคนครับ อย่าให้โดนวงด้วย ไอตัวระเบิดครับไอตัวระเบิดคือ ไอตัวระเบิดคือความชิบหายของเราครับโอ้โหโดนแล้วครับทุกคนครับ อื
嘿，
ป้องก่อนครับทุกคนครับป้องก่อน
失礼了。
และจังหวะนี้ครับทุกคนครับจังหวะนี้ เราจะดูยังไงว่าไอเสานั้นมันจะโจมตีตอนไหน
演唱开始。
มันไม่บอกระยะการโจมตีเสาด้วยนะ เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ เราต้องหาทางเข้าไปครับหลังจากที่มันโจมตีแล้วครับ จังหวะนี้ครับทุกคนครับโดนครับทุกคนครับเราอะโดนครับ
雪纷飞怎么会？
เออ จังหวะนี้จะมาคุยแล้วจะมาคุยแล้ว
迎春雪。
รับไปเลย รับไปเลย แต่ไม่โดนครับมันพุ่งหนีไปก่อน แย่เลยทุกคน อืมแต่ยังดีที่เราหนีออกมาได้ ยังดีที่เราหนีออกมาได้ เออหลบได้ดีมากบาบาร่า และจังหวะนี้ครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้ป้าบป้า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 แตกไปครับทุกคนครับหลบได้ครับ สวยงามครับ เออ ไม่เคยสวยงามอะไรขนาดนี้มาก่อน
啊！
ป้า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 โป้งแล้วหนีครับทุกคนครับ
起舞吧！
เออ สวยครับโอ้โหกะจังหวะได้แม่นมากกะจังหวะได้แม่นมากจังหวะนี้ครับรอให้มันชูดเราก่อนทีหนึ่งทุกคน แล้วเราค่อยลุยครับ เออ จังหวะนี้แหละป้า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 และจังหวะนี้
拿下了。
โป้ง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 แตกครับสวยงาม โอ้โห
啊，
อ่า
完成了，
แบบนี้เป็นยังไง
这下怎么样？
嗯，
บ้างอืมดูไม่เลวเลยทีเดียวนะฉันเห็นความตั้งใจและความพยายามของพวกเธอแล้ว
完成情况很不错，我看到你们的决心和努力了。
那你觉得
เออ
我们这下能打赢雷电将军了吗？
งั้นคุณคิดว่าถ้าอย่างนี้นะพวกเราเอาชนะโชกุนได้ยัง
我看嘛，
ในสายตาของฉันน่ะ
完全不是对手。
ไม่ใช่คู่ต่อสู้โดยสิ้นเชิงเลย
喂，
<laughs> เอ้ยแล้วที่ทำไปก็เหนื่อยฟรีสิ
那不是全白费了吗？
เธอควรส่วนหนึ่งที่สำคัญของแผนฉันก็มีแผนของตัวเองเหมือนกัน
你们是计划当中最重要的一环，我自有盘算，
เออฉันจะปล่อยให้เธอไม่โอเคกับการชนะได้ยังไงกัน
又怎会让你们毫无胜机？
อืม จะว่าไปแล้วนะ
说起来，旅行者，
นักเดินทาง เธอคิดยังไงเกี่ยวกับการ
你对反抗军势力怎么看？
รบของโชของกลุ่มก่อต้านนะนะ เออก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโชกุนเหมือนกันนะ
的确如此，
เป็นแบบนี้จริงๆด้วยสินะ
即便偶尔能跟幕府军在正面战场取得些优势，
แม้ว่าเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบในการเผชิญหน้าเอ่อบ้างบางครั้งแต่ถ้าต้องเผชิญหน้ากับโชกุนแล้วก็
但真正面对雷电将军的话，就凭那些神之眼都被嵌进神像了的人们所组成的部队，
เอ่อ ลำพังอาศัยแค่กองทัพของเหล่าผู้คนที่ vision ถูกฝังอยู่ในรูปปั้น
或许真的是些虾兵蟹将而已。
บางทีก็อาจจะเป็นแค่กองทัพที่ไร้ประโยชน์ไปเลยนะ
不要说的那么直白啦，
อืม แหมไม่ต้องพูดตรงขนาดนั้นก็ได้นะนักเดินทางเองก็เป็นหัวหน้าของหน่วยซอสฟิชเชียวนะ
旅行者可还是剑鱼二番队的队长呢。
อืม ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกพวกเขาหรอกนะ
我没有贬低他们的意思，倒不如说，
แต่ในทางกลับกันน่ะ
正因为他们的渺小，
เพราะว่าพวกเขาไม่มีความสำคัญเนี่ยแหละ
正因为他们失去了神之眼，
เพราะว่าพวกเขาสูญเสีย vision ไปแล้วเนี่ยแหละ
他们才有更加珍贵的意志。
ทำให้พวกเขานั้นมีเจตจำนงที่ล้ำค่ายิ่งกว่า
总之，
สรุปก็คือถ้าสามารถทำตามแผนได้แล้วก็พวกเขาจะกลายเป็นกลุ่มที่ช่วยเหลือได้ละจะบอกให้แผนยังไงกันแน่
如果能按计划进行的话，是一群还算帮得上忙的家伙。嗯，时间差不多了，
เออก็น่าจะได้เวลาแล้วนะฉันยังมีแขกอีกคนหนึ่งนะ
我还有另外一位客人，先随我回明神大社再谈吧。
ยังไงก็กลับไปที่ศาลเจ้ากับฉันก่อนแล้วค่อยพูดถึงกันเถอะนะ
怎么突然又要去接待客人了？
ทำไมจู่ๆจะไปรับแขกแล้วล่ะเออคุณนี่เข้าใจยากจริงๆไง
真搞不懂你。
อืม เอาละครับทุกคนครับ ใกล้จะได้เวลาปะทะกับไรเดนโชกุนแล้วแน่เลยพี่บอกเลยว่า เออ quest น่าจะมาถึงเอ่อส่วนปลายแล้วนะ เออ นี่มีความรู้สึก มีความรู้สึกว่ามันน่าจะใกล้แล้วครับทุกคนครับ เออ มันน่าจะไกลแล้วนะทุกคนนะ ตอนเจ้านารุคามิ
好了，就先在这里聊吧。
เอาล่ะ คุยกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ
关于你之前问及的计划，
เกี่ยวกับแผนที่เธอถามถึงก่อนหน้านี้ความจริงแล้วฉันเองก็ต้องใช้เวลาวิเคราะห์อยู่นานทีเดียว
其实我也揣摩了很久。你知道
เอ่อรู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนการกำหนดแผนการคืออะไร
制定计划之前最重要的事是什么吗？
是什么呢？
อืม อะไรอย่างเงี้ยนะ การเข้าใจสถานการณ์โดยแจ่มแจ้งยังไงล่ะ
认清时局。衍兽令的颁布，
การออกคำสั่งล่า vision น่ะเห็นได้ชัดว่า
明显是有人利用人偶将军一心只为永恒的特点
มีคนที่ใช้ประโยชน์ของโชกุนหุ่นเชิดอยู่นะเออ
所做出的诱导。
ที่เอาแต่ไล่ล่าความเป็นนิรันดร์เท่านั้นนะนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วก็พวกฝ่าถุยนี่ก็ ฉวยโอกาสแพร่กระจายเนตรมารอืม
嗯，
เรื่องนี้ก็เป็นหลักฐานที่บ่งชัดที่ดีที่สุดเลยจริงๆนะ
这一点的确是最好的佐证。而回想一下衍兽令的颁布与执行，
จากนั้นก็กลับมาคิดถึงเรื่องการออกคำสั่งราวิชันนะ
从来都是由天领奉行左右其中，
และการปฏิบัติ แต่ไหนแต่ไรในความรับผิดชอบของธนเทนริวนั้นนะนะ
并且助推着法令的进展。
เอ่อ อีกทั้งยังส่งเสริมความก้าวหน้าของคำสั่งอีกด้วย
好像林华也说过，
ดูเหมือนว่าอายากะเองก็เคยพูดถึงเหมือนกันว่าทุกครั้งที่ส่งเอกสารคัดค้าน
每次呈上反对衍兽令的文书的时候，天领奉行和勘定奉行都会马上否决，
สำนักเทนริวและสำนักคันโจจะปฏิเสธโดยทันทีโดยไม่เหลือช่องว่างสำหรับการเจรจาเลย
没有商量的余地。
อืม นักเทนริวเนี่ยมันต้องร่วมมือกับฟาทุยแน่นอน อื
其实早就已经很明显了。
ความจริงแล้วมันชัดเจนมาตั้งนานแล้วล่ะเออนอกจากยาชิโร่เนี่ยทั้งสองสำนักก็ต่างก็ร่วมรู้สมคิดกับฟาตุยเลยทั้งสองสำนักเลยนะทุกคนนะเออหมายความว่าสามสำนักมีแค่ยาชิโร่
除这凤行外的两凤行都与愚人众有所勾结，利欲熏心的愚蠢人类们。
เออ นอกนั้นเป็นพวกฟาตุยหมดเลยครับแหมไอ้พวกบ้าตัณหาพวกนั้นอืมพวกบ้ากิเลส
于是，现状便是，
ดังนั้นสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็คือ
愚人众那边的搅局者依旧存在，
พวกตัวปัญหาของพวกฟาตุยนั้นยังคงอยู่และคอยชักจูงสองสำนักอยู่นะ
笼络了两凤行，又在暗中推广邪言。
และแอบแพร่กระจายเนตรมารอยู่ในเงามืด
只可惜如今，
อืมน่าเสียดายที่ทุกวันนี้ภายใต้การปกป้องของสำนักและโชกุนน่ะ
在两凤行与雷电将军的庇护下，还揪不出那个搅局人的尾巴。
เออเลยทำยังให้หาตัวไม่เจอนะ อืม
那要怎么办？
งั้นจะทำยังไงดีอะ
把切入点放在盗窃人身上，
ไม่ว่ายังไง เริ่มจากคนของ
总归要好下手一点。
Inazuma ก่อนจะง่ายกว่า
我准备
ฉันน่ะกำลังเตรียมจะปลุกปั่นให้เกิดการต่อต้านขึ้นในสำนักเทนริวล่ะ
策反天领凤行。
ฮะ
策反天领凤行？
ปลุกปั่นให้สำนักเทนริวตีกันเองอย่างนั้นเหรอ
你在说什么呀？天领凤行不是已经在造反了吗？
คืออะไรอ่ะเออ ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องที่สำนักเทนริวหักหลังโชกุนหรอกนะ
我指的不是天领凤行背叛幕府的事，而是
เออ
让某个人背叛如今的天领凤行。
ฉันจะให้ใครบางคนหักหลังสำนักเทนริวตะหากแล้ว
利用他的话，
ถ้าใช้เธอคนนั้นแล้วก็คิดว่าจะสามารถพาเธอกลับไปเบื้องหน้าโชกุนได้อีกรอบแน่นอน
想必一定可以把你再次带到雷电将军的面前。
คนคนนั้นก็คือ
正统领着幕府军的人，
คนที่คอยบัญชาการกองทัพโชกุนผู้ซึ่งมาสักการะที่ศาลเจ้าทุกเดือนแล้วก็เป็นแขกของพวกเราในวาระนี้ด้วยยังไงล่ะ
每个月的这个时间都会来神社祭拜，也是我们今天的客人。他好像
นั่นไง
已经在你身后了。
ยืนอยู่นั่นแหละ เออ
不要动！
อย่าขยับ
通缉犯居然敢大摇大摆的出现在神社，
ถึงจะเป็นแค่นักโทษหลบหนี ยังกล้าอวดดีโผล่หน้ามาที่ศาลเจ้าอีกจริงงั้นเหรอ
别想动什么歪心思，
อย่าคิดจะทำอะไรแผลงๆเชียวนะ
老实跟我一起去凤行所
ตามฉันไปที่สำนักโดยดีซะเถอะไปจับเธอซะ
抓住他。是。
รับทราบ เอ้า
九条，
สาระสาระสาระมาจับเราเฉย
伽罗。
哟，
เอ๊ะ
是不是几位都忘了，
นี่พวกคุณสืบกันไปถึงไหนแล้วอย่างนั้นเหรอ
这里可是明神大社？
ว่าที่นี่คือศาลเจ้านะลืมกันไปแล้วเหรอ ว่าที่นี่คือศาลเจ้าแกรนรุคามินะ
在这里动武的话，
ถ้ามาสู้กับที่นี่แล้วก็
不敬将军的罪名，
จะผิดฐานดูหมิ่นโชกุนนะแล้วใครจะรับผิดชอบกันล่ะ
你们准备谁来顶一下呢？
切，八成公司大人，
ท่าน Yae
你莫非
อย่าว่านะ
是在庇护这个通缉犯？
กำลังปกป้องพวกอาชญากรอยู่นะท่าน
朋友之交而已，
ก็เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นแหละนะนะปกป้องอะไรกัน
哪里谈什么庇护不庇护？你先将那些手下退下吧，
สั่งให้คนของเธอออกไปซะ
有些事
เออมีเรื่องอะไร
我们可以好好谈谈。
ก็มาพูดกับฉันนี้ฮะ
你们先去吧。
ออกไปก่อน
遵命。
รับทราบครับ อือหือแม่เป็นตำรวจที่มันต้องฟังคำสั่งแบบมั่นคงขนาดนี้เลยเหรอเอ๊ะ
那么，
งั้นท่าน Yae
敢问八重公司大人，
การที่ให้พวกนี้ซ่อนตัวในศาลเจ้าแบบนี้
在神社藏匿通缉犯一事，
ถือว่าเป็นการหมิ่นต่อโชกุนหรือเปล่าล่ะ
是否也是对将军不敬呢？
<laughs> มันเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะซาร่าฮะท่านซาร่า
还是老样子，九条纱罗大人。论对将军的忠心，
เออถ้าเป็นความภักดีต่อท่านโชกุนไม่มีใครเทียบเลยจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
没人能及得上你。
身为臣下，
ในฐานะข้ารับใช้เนี่ยก็ต้องภักดีท่านโชกุนอยู่แล้วข้าจะไม่ให้ทาอ่าจะไม่ให้เกียรติของเทงงูนั้นต้องแปดเปื้อนไปกว่านี้เลยจะบอกให้
自当忠于将军；身为武人，将军的境界亦是我一生所求。
即便雷电将军
อืม แม้ว่าท่านโชกุน
迟早要把你的神之眼也夺走。
จะยึดเอา vision ของเธอไปในไม่ช้าอย่างนั้นแหละ
延寿令是将军的决定，
คำสั่งล่า vision คือการตัดสินใจของท่านโชกุน
我绝无怨言。
ฉันน่ะไม่มีข้อกังขาในเรื่องนี้หรอกนะ
唉，只可惜
น่าเสียดายจังเลยนะ ความทุ่มเทสุดหัวใจ
一片赤诚终被时局所覆。
ในที่สุดก็ไร้ความหมาย เมื่ออยู่ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็
该说你是糊涂，还是唯一清醒的人呢？
ฉันพูดได้เลยนะว่าเธอเนี่ยกำลังสับสนและเป็นเพียงคนเดียวที่ตาสว่างก็ดีนะ
请您直说，公司大人，
ว่ามาเลยดีกว่า
您此话是何意？
ท่าน กุจิ จะพูดอะไรกันแน่
衍兽令
คำสั่งล่า vision น่ะ
不过是受了愚人众的误导，
ถูกชักจูงโดยพวกฟาตุยเพื่อให้ชาวอินาซึมะต้องเข้า
让盗七国民自废双手的愚众罢了。
ยอมแพ้เท่านั้นแหละนะ
而蒙蔽圣听的
แล้วก็เป็นผู้นำตระกูลคุโจแห่งสำนักเทนเรียวของเธอนั่นแหละที่หลอกลวงและคอยชักใยเรื่องนี้อยู่
正是你自家的主子，天领奉行九条家的人。
你是说，
ท่านกำลังจะบอกว่าตระกูลคุโจน่ะหักหลังท่านโชกุนอย่างนั้นเหรอ
九条家叛变了幕府？
ใช่แล้วล่ะ
正是，
เธอเข้าใจไหมล่ะ
你理解的不错。
หึ ท่าน Yae
八成公司大人，
ข้อกล่าวหานี้
您的指控不仅危险，
ไม่เพียงแต่จะอันตราย
而且可笑。
และยังไร้สาระอีกด้วย
江户行自古侍奉将军，
ตั้งแต่สมัยโบราณ
绝无二心。
พวกเรานั้นรับใช้ท่านโชกุนอย่างไม่เคยมี ข้อสงสัยมาโดยตลอด
我被九条家收养以来，耳濡目染，
ตั้งแต่ที่ฉัน ถูกตระกูลคุโจรับมาเลี้ยง
天领奉行上上下下都对将军忠心耿耿，
ก็เห็นและได้ยินมาโดยตลอดว่าทุกระดับชั้นในสำนักเทนริวนั้น
尤其是家主孝贤大人。
จงรักภักดีและทุ่มเทอย่างหมดหัวใจนะโดยเฉพาะท่าน ทาทายุกินะ
他对无想的一刀的崇拜胜于所有人，
ความเทิดทูนของท่านนั้นที่มีต่อ
我对将军的尊崇之情不及他万分之一。
โมโซโฮชิโนทาจินั้นเหนือกว่าใครซึ่งความเคารพของฉันที่มีต่อท่านโชกุนยังมีไม่ถึงครึ่งหนึ่งของในท่านด้วยซ้
试问，
ำแล้วท่านผู้นำตระกูล
家主又怎么可能做出于将军不利之事？
จะทำเรื่องนี้ได้ยังไงกันล่ะ
三天后，
สามวัน
等三天后你再来这里，
อีกสามวัน เธอค่อยกลับมาที่นี่
我会把证据给你。
แล้วฉันน่ะจะพิสูจน์ที่เธอดูแล้วกัน
作为公司，
ในฐานะของ
我很清楚一件事：
กูจิน่ะ ฉันน่ะ
人们总是喜欢相信自己愿意相信的事，
ฐานะของเดอะไมเดนเนี่ยฉันเข้าใจเรื่องนี้
所以有些事
เพราะเราเนี่ยมักเชื่อในสิ่งที่ตนเองปรารถนาเสมอเพราะงั้น
可能只是你不愿看到而已。
มีบางเรื่องนี่ เธออาจจะไม่ต้องการที่จะรับรู้
那就只好
งั้นก็ทำได้เพียงให้ฉันรับบทเป็นคนเลว
由我来当这个坏人，
จัดการทำเรื่องที่น่ารำคาญต่างๆและแสดงให้เธอเห็นดีไหมล่ะ
把它抽丝剥茧，好好呈现给你了。
三天对吧？
สามวัน
我会来。
ฉันจะมาแน่นอนสามวัน
但如果我没看到证据，
ถ้าฉันไม่เห็นหลักฐานอะไรแล้วก็
那还请公司大人对望测九条家一事道歉。
ขอให้ท่าน กล่าวคำขอโทษ
还有，
ต่อตระกูลของคุโจด้วยนะ
他，
แล้วฉันจะพาตัวเธอไปด้วย
我也会一并带回去。
好了，
ได้เลยถ้างั้นแล้วก็
那就三天后恭候您的光临，
เจอกันในอีกสามวันให้หลังนะ
客人。
เอาละครับทุกคนครับ Yae วางแผนอะไรกันแน่นะทุกคนนะ เออ
吓死我了！
น่ากลัวเป็นบ้าเลยคิดไปเลยว่า
想不到九条沙罗会到这里来。
คุโจซาร่าจะมาที่นี่อ่ะ
话说神子，
จะว่าไปแล้วเนี่ย
你刚才所说的
คุณที่เกี่ยวกับหลักฐานการทรยศของสำนักเทริมเนี่ยเออพอจะรู้อะไรแล้วอย่างนั้นเหรอ
天领奉行叛变的证据，已经有眉目了吗？
怎么总是在问这样的问题？
ทำไมถึงชอบถามคำถามแบบนี้ล่ะ
当然没有了。
แน่นอนว่าฉันน่ะไม่มีอยู่แล้ว
我是看刚才说服不了沙罗，
ฉันก็แค่เห็นว่าไม่สามารถจะกล่อมซาร่าได้ก็เลยพูดแบบนั้นไปนะ
才临时想到这么讲的。
โอ้ย
呃，不出所料呢。
ตายห่าแล้ว
扭转神明的意志这件事
เออ แล้วอย่างการ
本身就是一场大的赌局啊。
ย้อนเจตจำนงของเทพเจ้าเนี่ย เดิมก็เป็นเรื่องที่เดิมพันสูงอยู่แล้ว
有谁可以面对神明还有十成的把握呢？
เออมีใครบ้างที่สามารถทุกอย่างควบคุมทุกอย่างได้เป็นไปตามคิดแล้วเถอะเอ้ย
那我们该怎么办？
งั้นพวกเราต้องทำยังไงอะเนี่ย
时间只剩下三天了。
มีเวลาแค่สามวันเองอะ
想拿到证据的话，
ถ้าอยากได้หลักฐานแล้วก็พวกเราก็ต้องช่วยเอ่อต้องไปขอร้องผู้เชี่ยวชาญในการช่วย
我们还需要一个帮手。现在，随我去把那位专业人士给叫醒吧。
อ๋อผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วเหรอ เอาละครับทุกคนครับ เราต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญครับทุกคนครับ ผู้เชี่ยวชาญให้มาช่วยเราปราบโชกุนหน่อยแล้วล่ะ <laughs> หมวด quest มันจะสั้น เออ แต่มันยาวครับทุกคนครับ เออ หมวด quest ฉันจะสั้น แต่จริงๆ quest ฉันยาวครับ แหม เล่นเท่าไหร่ก็ไม่จบเลยทีเดียวนะทุกคนนะ